สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับเต้ ST Control ครับ วันนี้ผมมาอยู่กับเจ้าอุปกรณ์ Temperature Controller ของ Hanyoung NUX อีกแล้วนะครับหลังจากที่คลิปที่แล้วเราได้มีการ Unboxing แนะนำเบื้องต้นไปนะครับ วันนี้นะครับขาดไม่ได้เลย ผมจะมาสอนทุกท่านนะครับ กดพารามิเตอร์ขั้นพื้นฐานนะครับ เพื่อที่ทุกท่านจะได้เห็นว่าความง่ายของการใช้งานเจ้าตัว Temperature Controller ตัวนี้เนี่ย มันง่ายดายซะยิ่งกว่าปอกกล้วยซะอีกนะครับอ่ะจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยครับ ไป ครับสำหรับอุปกรณ์นะครับที่เราจะใช้กันในวันนี้ก็คือ นี่ครับ ตัวแท่งๆนี่นะครับไม่ใช่ใครอื่นนะครับ เป็นพระเอกของเราในวันนี้นั่นเองก็คือ เจ้าตัว Thermocouple Type K นะครับจะยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่ใช้ได้หมดนะครับ ขอให้เป็น Thermocouple Type K นะครับเข้าที่ terminal ไหนบ้างอ่า Thermocouple Type K นะครับก็จะมีฝั่งบวกกับฝั่งลบนะ ฝั่งบวกแน่นอนเป็นสีแดงนะครับ ฝั่งลบ เป็นสีขาวนะครับ เข้าที่ terminal ที่ สิบเอ็ด นะครับ สิบเอ็ด คือฝั่งบวกนะครับ สิบ คือลบนะครับ อ่า แล้วก็มีไฟเลี้ยงครับอ่าสองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ไฟบ้าน หนึ่ง เฟส นะครับ เข้าที่ terminal ห้า กับ terminal ที่ หก นะครับ อ่าท่านอาจจะแปลกใจว่าผมรู้ได้ไงว่า terminal ไหน คือเบอร์อะไรนะครับ มีบอกอยู่ ข้างๆนะครับ ข้างๆ แต่ว่าท่านอาจจะมองไม่เห็นเพราะว่ามันเป็นสีดำกลืนไปกับเจ้าตัว แถบด้านหลังของมันนะครับอ่า ถ้าตรงนี้ยังมองไม่ชัดนะครับ มีอีกด้านหนึ่งให้ท่านมองกันนะครับอ่าพลิกมาปุ๊บ อ่าด้านนี้ เห็นไหมครับเขาก็จะมีตัวเลขบอก หมดเลยว่า terminal ไหนคืออะไรบ้างอ่าตรงนี้ ห้า กับ หก นะครับ เป็นไฟเลี้ยงนะครับ สิบ สิบเอ็ด ต่อ ที ซี นะครับ หรือว่า thermocouple นั่นเองนะครับ ก็จะมีบอกว่า terminal ไหนคือบวก terminal ไหนคือลบนะครับ อันนี้ก็ สิบเอ็ด คือบวก สิบ คือลบ อ่าเท่านี้เองไม่มีอะไรยากนะครับ ครับเรามาดูกันในส่วนของการกด Basic Parameter กันนะครับอ่าก่อนอื่นเราก็ต้องเข้าไปที่ Basic Menu กันก่อนนะครับ Basic Menu เข้ายังไง กดตัวนี้นะครับ ปุ่มตรงกลางนะครับ กับปุ่มโหมดพร้อมกัน ปุ่มโหมดคือปุ่ม เอ็ม ดี นะครับ กดพร้อมกัน ค้างไว้ ปุ๊บอ่าตอนนี้เราเข้ามาใน Basic Mode แล้วนะครับ Basic Menu เออใช่ Basic Menu นะครับอ่ะอันนี้เรียกว่า Basic Menu นะ ถ้าว่าอ่านตาม manual เลย นะครับ เข้ามาถึงเจออะไร เจอ Input ก่อนนะครับ Input เขาเซตให้มาอยู่แล้วเป็น Type เค หนึ่ง นะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ใช้ Type เค หนึ่ง อยู่ด้วยนะครับ ก็ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไร แต่เดี๋ยวผมกดเข้าไปดูให้ดูนิดนึงนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ อ่ะ อันนี้ถ้าสมมุติเราไม่ได้ทำอะไรกับมันนานๆเนี่ย มันก็จะเด้งออกมาหน้านี้นะครับ ไม่ต้องตกใจ อ่ะ กดเข้าไปใหม่ ปุ๊บ อ่ะ เรามาดูกัน กดเซตทีหนึ่งนะครับ วิธีการกดนะ กดเลื่อนลง มี เค ศูนย์ นะครับ อ่ะ เค หนึ่ง เค ศูนย์ เจ ศูนย์ นะครับ เจ หนึ่ง นะครับ ที หนึ่ง อาร์ ศูนย์ ไปเรื่อยๆนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ อ่า แต่เดี๋ยวผมจะขึ้นตารางให้ดูนะครับว่า แต่ละไทป์ก็มีบอกเล้งของอุณหภูมิอยู่ว่าอุณหภูมิเท่าไหร่ ตัวไหนเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นตารางให้ดูนะครับ ตอนนี้ผมเลือก เค หนึ่ง นะครับ ผมก็กดเซตทีหนึ่งปุ๊บ อ่าพอเรากดเซตแล้วมันจะเด้งมาที่พารามิเตอร์ตัวต่อไปนะครับ bias นะครับ อันนี้ผมเซตไว้ที่ศูนย์แล้วกันนะครับ ก็กด อ่ากดลง ต้องกดลงนะครับ อ่า อันนี้คือการ control นะครับของ output ตัวที่หนึ่งนะครับ อ่า ตอนนี้ผมเซตเป็น on off นะครับ แต่ว่าค่าโรงงานมาจริงอาจจะเป็น พี ไอ ดี นะครับ อ่า พี ไอ ดี เราก็กดเซต พี ไอ ดี ก็ได้ พี ไอ ดี อ่า อันนี้คือ output action นะครับ อ่า output action เป็นอะไร นี่เป็น reverse นะครับ reverse reverse หมายความว่าไง reverse หมายความว่าถ้าสมมุตินะครับ ค่า พี วี เนี่ย มันต่ำกว่า เอส วี นะครับ ก็จะทำนะครับ อ่า อ่า เดี๋ยวเราลองไปดูกันจริงไหมนะครับ reverse อ่า วิธีการออกจากนี้ออกไงครับ กดโหมดนะครับ แต่นี้ไม่ต้องกดละ ผมทิ้งไว้นานเกินไปนะครับ ดูนะครับ ตอนนี้ค่า พี วี นะครับ ต่ำกว่า เอส วี ครับ เห็นไหมครับ อ่ะ ผมกด play นะครับ อ่า กด play หรือกด run นั่นแหละ ผมชอบเรียกว่า play นะครับ จริงๆเขาเรียกว่า run เห็นไหมครับ เอาหนึ่งทำงานทันที เพราะว่าตอนนี้ค่า พี วี ต่ำกว่าค่า เอส วี นะครับ อ่า อันนี้ก็ตัดไปละแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราเซตให้เป็นโหมด พี ไอ ดี อยู่นะครับ อ่า เขาก็จะพยายามเลี้ยงอุณหภูมินะครับ แต่กลับกัน อ่า จะให้เห็นชัดๆ ผมเซตเป็นโหมด on off เลยดีกว่านะครับ ถ้าผมเซต เป็นโหมด on off กดเห็นไหมครับ เอาหนึ่งเขาก็จะค้างไว้เลย อ่าทีนี้เราก็รู้แล้วว่า reverse เนี่ยทำอะไรนะครับถ้าเป็นแบบ direct นะครับอ่าดู ก็จะสวนทางกันนะครับเห็นไหม ก็จะตัดเลย อ่าเดี๋ยวให้กลับไปก่อน นะครับเซตเป็น reverse เหมือนเดิม อ่า hysteresis นะครับก็เซตได้ hysteresis คืออะไรสมมุติ output เราอยู่ที่ อ่า เรียกว่ายังไงดีล่ะ ค่า พี วี แล้วกันนะครับค่า พี วี เราอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศา ถ้าเราเซตให้ ค่า เอส วี ของเราเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศาคือต่างจาก พี วี สัก หนึ่ง องศาอย่างเงี้ยมันก็จะทำงานนะครับ hysteresis มันเหมือนเป็น เป็นแบบ ค่าหน่วงของมันนะครับ อ่า อ่า alarm หนึ่งอันนี้เป็น type ของ alarm ตัวที่หนึ่งนะครับ อ่าผมเซตไว้ที่ สามนะครับอ่ามันคือ high deviation นะครับ เดี๋ยว ผมจะมีอีกคลิปหนึ่งทำบอกว่า alarm แต่ละตัวมันคืออะไรด้วยนะครับนี่ alarm ตัวที่หนึ่ง ค่าอยู่ที่สิบนะครับอ่า เดี๋ยวผมอธิบายในคลิปถัดไปแล้วกันว่า alarm แต่ละตัว ทำอะไรนะครับ อ่า ก็มีหมดอันนี้เป็นการเซต communication นะครับผมเซตให้เป็น อาร์ ที ยู นะครับ Modbus อาร์ ที ยู อ่าก็จะมีหมด baud rate primary bit stop bit นะครับ มีบอกหมดเลย ครับสุดท้ายเป็นค่าล็อกนะครับ อ่าไม่ต้องสนใจอะไรเท่านี้ Temp Control เราเซตเสร็จเรียบร้อยละใช้ได้แน่นอน นะครับเราก็กดออกกด เอ็ม ดี ค้างครับ อ่า จากนั้นเราก็มาเซตอะไรครับ เซตแค่ เอส วี เราอยากตั้ง setting value ไว้ที่ค่าเท่าไหร่ก็แล้วแต่เลยว่าเราจะใช้งานที่ค่าเท่าไหร่ นะครับอันนี้ผม ทดลองให้ดูว่าผมต้องการที่ สามสิบ นะครับแล้วก็ control แบบ reverse นะครับ สังเกตว่า พี วี ค่าไม่ถึง สามสิบ out หนึ่งทำงานนะครับ ถ้าผมเซตให้ setting value ต่ำ นะครับวิธีการเซตคืออะไรกดเซตหนึ่งทีครับ จะเห็นว่าค่ากระพริบใช่ไหมครับ กด shift bit มา เอาสัก ยี่สิบ นะครับแล้วผมกดเซตอีกทีหนึ่ง เห็นไหมครับ output หนึ่งหายไปละ ไม่ทำงานละนะครับ อ่า เท่านี้เองครับการใช้งาน Temperature Hanyoung NUX นะครับโมเดล วี เอ็กซ์ สี่ นะครับใช้งานง่ายมากนะครับผมแนะนำเลย โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆกับการใช้งาน Basic Parameter ของตัว Temp Control Hanyoung NUX นะครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับผมว่ามันใช้งานง่ายนะครับตัวหนึ่งเลยการกดปุ่มอะไรเนี่ยมันก็ กดง่ายครับทำมีความรู้สึกว่าอยากจะสัมผัสมันนะครับกดง่ายไม่ต้องแบบเอาเล็บจิกอย่างงู้นอย่างนี้นะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในข้อดีของมันคือกดง่ายใช้งานง่ายนะครับอ่าซึ่งตัวนี้เนี่ยผมเชียร์นะครับว่า ซื้อไปแล้วคุ้มแน่นอนนะครับอขอให้มั่นใจได้เลยนะครับแล้วซื้อกับใครอย่าลืมซื้อกับ ST Control นะครับ สำหรับทุกท่านนะครับที่สนใจสินค้าของบริษัท ST Control นะครับก็สามารถติดต่อช่องทางการติดต่อบนหัวผมนี้นะครับ ติดต่อกันเข้ามาเยอะๆนะครับขายเป็นพวกสินค้าอุปกรณ์ไฟฟ้าด้านอุตสาหกรรมนะครับเป็นอินเวอร์เตอร์ servo นะครับเป็นตัว temp control อะไรก็แล้วแต่สามารถเข้าไปดูข้อมูลแล้วก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ผมก็จะมีทีมเซลล์ทีมวิศวกรคอยให้คำปรึกษาเพื่อนๆอยู่นะครับแล้วก็สำหรับทุกท่านที่ เรียกว่าอยากจะให้กำลังใจนะครับผมแล้วก็ทีมงาน ST Control ในการทำคลิปสาระดีๆอย่างนี้ต่อไปนะครับก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สมควรแก่เวลาแล้วผมเต้ ST Control และทีมงาน ST Control ทุกท่านขอลาเพื่อนๆไปก่อนครับสวัสดีครับ